ในที่สุดเราก็ได้เห็น Carnage ออกมาโลดแล่นในบนจอภาพยนตร์สักทีย่อยง่ายมากมากจนเกินไปโคตรสมจริง เหมือนกับโปสเตอร์ official ตัวที่เป็นเป็นพยาธิยึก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 พูดเก่งขึ้นแถมยังกวนตีนขึ้นด้วยเกรียนขึ้นด้วยคิดดูแล้วกัน ตอนนั้นที่ผมดูในโรงด้วยความที่ผมรู้จักตัวละครพวกนี้อยู่แล้ว ผมรู้สึกว้าวมากนะ นี่ พี จี สิบสาม หรือมันขายเด็กกันแน่วะ <laughs> โอ้ยมันไปไม่สุดเลย มันยังไปไม่ค่อยสุด ต้องใช้คำว่าไม่ค่อยสุดแล้วกัน
A V
A jump through the sky turns to arrive at the
มาช้าอีกแล้ว หนังออกโรงไปแล้วเพิ่งมาทำคลิปรีวิว <laughs> ทำไมเจ้าของช่องนี้มันชิวขนาดนี้วะ ช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเลย <laughs> เวลายังชอบจริงๆเลยมาช้ากว่าชาวบ้านเนี่ย เออ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาแล้วครับกับรายการรีวิวมั่วๆกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมมิสเตอร์ Bankieee คนเดิมนะครับผมปรบมือ กลับมาแล้วครับผมกับรายการเด็ดรายการดังประจำช่องที่เราจะมารีวิวหนังดูซีรีส์ที่เราอยากจะมารีวิว แล้วก็เราจะมารีวิวให้คุณผู้ชมฟังในช่อง YouTube ช่อง Bankieee นะครับ และแน่นอนครับผมหนังออกไปแล้วแต่เพิ่งมาทำคลิปรีวิว <laughs> จริงๆอ่ะผมอ่ะเคยเขียนรีวิวในเพจไว้นานแล้วแต่ว่าเพิ่งมาตั้งกล้องอัดคลิปรีวิวทีหลังนะครับคิดว่าอ่ะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกของเราที่เพิ่งมาถึงจะมาช้านะเอาเป็นว่ามาช้าดีกว่าไม่มานะครับอ่าวันนี้เราก็มากับเสื้อตัวใหม่ซึ่งมันเกี่ยวกับสไปเดอร์แมนด้วย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่ผม paint เองนะครับผมไปซื้อเสื้อมันเป็นเสื้อแบบเป็นเสื้อรู้สึกว่าจะเป็นเสื้อคนงานเนาะแต่ว่าผ้าคือใส่ผ้าแล้วยืดดีมากเป็นเสื้อคนงานที่ผมมา paint เป็นชุดสไปเดอร์แมนที่เป็นเวอร์ชั่นของมวยปล้ำนะครับผมตอนที่สไปเดอร์แมนไปแข่งมวยปล้ำในเวอร์ชันอ่าในภาคของโทบี้คือจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะปีเตอร์เขาไม่ได้จะใช้ชื่อว่าสไปเดอร์แมนนะครับแต่ว่าชื่อสไปเดอร์แมนเนี่ยพิธีกรก่อนที่เขาจะเปิดตัวเนี่ยเขาตั้งชื่อให้ทีหลังแต่ชื่อจริงๆที่ปีเตอร์เขาจะใช้อ่ะเขาตั้งแต่จะชื่อว่า Human Spider นะครับผม The Human Spider
What's your name, kid?
The human spider.
The human spider, that's it? That's the best you got?
Yeah.
Oh, that sucks.
วันนี้นะครับหนังที่เราจะมารีวิวนะครับถึงจะออกโรงไปแล้วแต่เราก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับซึ่งก็เป็นหนังเรื่องที่ผมรอคอยในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าผมก็เคยดูภาคแรกมาแล้วก็อยากจะเห็นตัวร้ายที่หลายๆคนอยากเห็นและเป็นตัวร้ายที่แบบดังมากในจักรวาล comic ด้วยนะครับผมและหนังเรื่องนี้ที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือ VENOM ภาคสอง Let There Be Carnage ครับผม พูดถึงหนัง VENOM ภาคสองแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอนะฮะนับตั้งแต่ที่ภาคแรกออกมาตั้งแต่ภาคแรกของปี สองพันสิบแปด เลยนะพอมีช่วงที่กระแสแบบว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งหนัง VENOM ภาคสองก็จะมาคือผมก็รีบแบบเปิดดูเลยเปิดดูใน เอช บี โอ Go เลยรีบเปิดดู VENOM เลยอ่ะเอาภาคแรกกันแล้วแล้วแบบเห็น end credit เห็น end credit ว่าเนี่ยตัวร้ายเนี่ยก็คือคลีตัสคาสซิดี้ซึ่งก่อนที่เขาจะกลายเป็น Carnage ตอนนั้นที่ผมดูในโรงด้วยความที่ผมรู้จักตัวละครพวกนี้อยู่แล้วผมรู้สึกว้าวมากนะ รู้สึกว้าวมาก ถามว่าทำไมรู้สึกว้าวขนาดนี้ เพราะว่ามันถึงจุดที่แบบในที่สุดเราก็ได้เห็นคาเนจออกมาโลดแล่นในบนจอภาพยนตร์สักทีนับตั้งแต่ตอนนั้นที่หนัง Spider-Man ภาค สาม เวอร์ชันโทบี้เลยนะ ผมเห็นตัวร้าย VENOM ออกมาแล้ว ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ ผมเห็น VENOM ในเวอร์ชันภาพยนตร์แบบเป็นคนแสดง live action อะไรนี่ออกมาแล้ว ผมรู้สึกว่ามันเตะตาผมมาก เอฟเฟกต์ตัวที่เป็นเป็นพยาธิยึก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 อะไรนี่คือแบบแม่งเตะตาผมมาก visual effect ซี จี ไอ แม่งเตะตามากจนตอนนั้นผมรู้สึกว่าอ๋อกูชอบมึงว่ะ VENOM มึงเป็นตัวร้ายที่เท่มาก เป็น villain อีกตัวที่โคตรเท่ในจักรวาลมาเวล ผมเคยเห็นภาพตัดแปะ fan-made นะครับผมที่เป็นเวอร์ชัน Spider-Man ภาค สี่ เป็นแบบเป็นภาพ fan-made ซึ่งจริงๆอ่ะภาค สี่ มันไม่มีแล้ว แต่ว่ามีคนตัดออกมาที่แบบว่าตัวร้ายตัวใหม่ก็คือคาเนจมันภาพที่ VENOM กำลังจะสู้กับคาเนจอ่ะขึ้นภาพเลยคือ fan-made มันมีหลายรูปมากแต่ผมเห็น fan-made รูปหนึ่งที่แบบโคตรสวยแล้วคือแม่งดูโคตรสมจริง เหมือนกับโปสเตอร์ official แล้วพอมาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมก็รู้สึกว้าวตรงที่แบบอ่ะในที่สุดเราก็ได้เห็นคาเนจออกมาโลดแล่นในจอภาพยนตร์ในฉบับคนแสดง live action สักทีด้วยความที่ตัวละครคาเนจเนี่ยคือพี่แกก็โหดอยู่แล้วไง แล้วพอมาเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์ปุ๊บผมก็รู้สึกว่าเอ้ย มันจะถ่ายทอดออกมายังไง มันจะเล่าออกมายังไง มันจะออกมาได้โหดดิบเถื่อนเลือดสาดโหดเหี้ยมขนาดไหน ชื่อไทยที่เขาใช้ชื่อไทยตอนฉายลงเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าอะไรนะศึกอสูรแดงเดือดใช่ไหมอ่ะแดงเดือดเลยนะครับ เดือดคำว่าเดือดเลยนะครับ แต่พอผมดูหนังจริงๆแล้วขออนุญาตนะฮะ ผมรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่เลย <laughs> เขาบอกว่าเรทหนังเนี่ยตัวเรทหนังเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำเป็นเรท พี จี สิบสาม ใช่ไหมซึ่งพอผมไปดูปุ๊บแม่ง นี่ พี จี สิบสาม เหรอ จริงๆ พี จี สิบสาม ก็โหดได้ แต่รู้สึกว่าแบบแค่จะห้ามให้เห็นเลือดห้ามมีเลือดหรือว่าคำหยาบอะไรพวกนี้มั้งอันนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากนะซึ่งพอผมดูปุ๊บอ้าว อันนี้ พี จี สิบสาม จริงเหรอ นี่ พี จี สิบสาม หรือมันขายเด็กกันแน่วะ <laughs> โอ้ยแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาพูดถึงการเล่าเรื่องของเรื่องนี้กันก่อนแล้วกัน สิ่งที่เราจะได้เห็นนอกจากการเปิดตัวที่โคตรจะเฟี้ยวเงาะของคาเนจแล้วเนี่ย เราเนี่ยเรายังจะได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่าง VENOM ตัว VENOM เองกับตัวเอ็ดดี้บ็อกซึ่งเป็น host ซึ่งก็แบบเออก็รู้สึกชอบอยู่นะตรงที่แบบอ่ะได้เห็น relationship ของตัว VENOM นะรู้สึกแบบเอ้ยเหมือนเวลาเรารู้สึกแย่หรือว่ามีอะไรก็ยังมีพี่น้อมแบบคอยปลอบใจเป็นคอยเป็นแบบเป็นที่ปรึกษาให้อะไรก็แบบเออ moment เออแบบอ่ะ moment นี้ก็ดูน่ารักดีนะ แต่ผมรู้สึกว่านะ พอในภาคเนี้ยนะ พี่น้อมแม่งพูดมากขึ้น พูดเก่งขึ้นแถมยังกวนตีนขึ้นด้วยเกรียนขึ้นด้วยคิดดูแล้วกัน แล้วต่อมานะเราก็จะมาพูดถึงการเล่าเรื่องตรงส่วนอื่นกันต่อเลยแล้วกันวันนี้ไปเร็วหน่อยไอ้ตรงเนี้ยแหละคือสิ่งที่ผมจะพูด ตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย ตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งเริ่มมีปัญหาตรงนี้แหละครับ มันเริ่มจะไม่ค่อยไหวเลย มันเริ่มไม่ไหวก็เพราะว่าผมรู้สึกว่าจุดจุดเนี้ยไอ้การเล่าเรื่องตรงเนี้ยในเรื่องเนี้ยแม่งดูย่อยง่ายมาก ย่อยง่ายมาก มากจนเกินไป จนรู้สึกว่าเอ้ยแม่งไม่ค่อยมีอะไรเลยอะตัวผมรู้สึกแบบเฮ้ย เรื่องนี้มันขายเด็กเหรอวะ มันย่อยง่ายเกินไปผมผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งไม่ค่อยมีอะไรเลย มันแบบมันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้นิดนึงนะ เอาจริงๆเลยนะหนัง VENOM ตั้งแต่ภาคแรกสุดอะผมว่าแม่งไม่เหมาะกับการขายเด็กอยู่แล้วด้วย และยิ่งไม่เหมาะกับการทำเป็น พี จี สิบสาม ผมว่ามันเหมาะกับการทำเป็นเรท R มากกว่า โหดก็โหดให้สุดไปเลย เถื่อนก็เถื่อนให้สุดไปเลย จะแบบจะมันก็เอาให้สุดไปเลยเอาให้มันสุดไปเลยบทบางช่วงคือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เลยอะแต่ถ้าถามว่าอะถ้าเราจะให้ดูเพลินๆดูเพลินๆได้ไหมมันก็ดูเพลินได้อยู่แต่คือแบบในมุมมองของผมนะคือมันก็ไม่ได้เพลินขนาดนั้นอะจริงๆเพราะผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องและการเล่าเรื่องอะถ้าเอาแบบรวมๆเลยนะผมว่าแม่งดูลวกๆไปหน่อยดูลวกๆยังไม่รู้อะมันดูลวกไปหน่อยนะส่วนบทของตัวร้ายนั่นก็คือคาเนตซึ่งจริงๆอะตัวร้ายใน VENOM ภาคสองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนเดียวแต่ว่าผมจะขอพูดในตัวหลักๆแล้วกันพูดแค่ตัวหลักก็พอตัวหลักของเราครับคาเนจเราจะได้รู้ประวัติความเป็นมาของพี่แกอยู่บ้างนะเพราะว่าเราจะได้ยินจากปากเรื่องเล่าของตัวที่เป็นคาเนตเองเลยโดยทุนเดิมในเวอร์ชันการ์ตูนตั้งแต่ใน comic เลยนะคลีตัสคาซาดีพี่แกก็เป็นฆาตกรโรคจิตอยู่แล้วใช่ไหมแล้วพอพี่แกมารวมกับไอ้พยาธิต่างดาวสีแดงกลายเป็นคาเนตมาฟิวชั่นกลายเป็นตัวที่โหดกว่าเดิมมันก็จะเพิ่มความทวีคูณทวีคูณความโหดความเหี้ยมความดิบเถื่อนมากขึ้นกว่าเดิมแต่พอมาในหนังนะพอมาในหนังผมรู้สึกว่าแบบเอ้ย ทำไมอะ ทำไมผมรู้สึกว่าแม่งดู drop ลงอะครับทุกคนมันดู drop ลงมากการเปิดตัวเอาจริงๆฉากที่มันเปิดตัวคาเนตเลยนะถามว่ามันเท่ไหมมันก็เท่การเปิดตัวมันเท่จริงๆมันเท่อยู่แล้วดีไซน์อะไรพวกนี้การใส่ ซี จี Effect การดีไซน์ออกแบบการใช้พลังรูปร่างของคาเนตอันนี้มันก็เท่แต่ผมรู้สึกว่ามันยังเท่ได้มากกว่านี้ครับทุกคนครับหลายๆอย่างที่เป็นบทของคาเนตอ่ะมันดู drop ลงบางจุดมันดู drop ลงบางอย่างก็ตัดออกไปมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออบทของตัวเนี้ยมันไปไม่สุดเลยมันยังไปไม่ค่อยสุดต้องใช้คำว่าไม่ค่อยสุดแล้วกันคือแบบนี้มันตัวอะไรอ่ะนี่มันคือคาเนตเลยเว้ยคาเนตมันเป็นใครมันเป็นไอตัวสีแดงไอแดงมันเป็นใครไอแดงมันเป็นนักสู้ไอนักสู้คนนี้มันเป็นใครมันเป็นตัวร้ายตัวฉกาจที่ชื่อเสียงโคตรจะโด่งดังของ VENOM ในจักรวาลมาเวลคือผมรู้สึกว่าแบบโอ๊ยตรงๆเลยนะ part ของคาเนตผมรู้สึกว่าผมผิดหวังในระดับหนึ่งเลยแล้วคือมันจะตอนท้ายเรื่องนะพอจะสู้กันแล้วนะ VENOM กับคาเนตมาเจอกันแล้ว VENOM มาเจอคาเนตพอจะสู้กันปุ๊บ VENOM ก็มันก็อยากจะมาติดตลกคือแบบฮะ VENOM VENOM ข้างหน้าคือตัวร้ายที่โหดมากเป็นตัวร้ายตัวฉกาจคู่ปรับตลอดกาลแต่คุณพี่ยังจะมีอารมณ์มาติดตลก VENOM มึงเล่นอะไรข้างหน้ามันเป็นคาเนต VENOM ช่วยจริงจังสักนิดนึงจะได้ไหมอะฮัลโหลพวกมึงเป็นอะไรกันน่ะพวกมึงเป็นบ้าอะไรกัน เอาจริงๆบางช่วงของเนื้อเรื่องมันติดตลกมันก็โอเคติดตลกได้แต่พอไปไปมาๆผมรู้สึกว่าแม่งติดตลกเยอะไปจนรู้สึกว่าเอ้ยเริ่มเอียนมันก็เลยรู้สึกว่าหลังๆมาจะติดพอจะติดตลกปุ๊บผมก็เลยรู้สึกว่าเริ่มรำคาญนิดๆแหละสรุปเลยแล้วกันนะครับตัวละคร ซี จี Visual Effect นักแสดงทุกอย่างดีหมดเลยแต่สิ่งเดียวที่ทำให้ทุกอย่างมันดูง่อยและไปไม่สุดสักทางคืออะไรรู้ไหมฮะมันคืออะไรรู้ไหมทุกคนมันคือมันคือบทไงคือแค่อย่างเดียวจริงๆมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันไปไม่สุดสักทางเลยอีกอย่างคือมันจะดีกว่านี้มากเลยนะทุกคนมันจะดีกว่านี้เลยมันจะดีกว่านี้ถ้ามันทำเป็นหนังเรท อาร์ ตั้งแต่แรกเพราะว่าตัวคาเนตอะพี่แกก็โหดอยู่แล้วพี่เป็นฆาตกรโรคจิตพอกลายเป็นคาเนตมันก็โหดขึ้นกว่าเดิมดิบเถื่อนเลือดสาดบ้างฆ่าแกงกันได้โหดดิบเถื่อนพอหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะกับการทำเป็น พี จี สิบสามเลยผมว่ามันเหมาะกับการทำเรท อาร์ มากกว่านะเพราะว่าให้มันโหดสมศักดิ์ศรีของคาเนตแบบใช้ตัวละครให้มันคุ้มหน่อยผมรู้สึกว่าบทของคาเนตนะมันยังใช้ไม่ค่อยคุ้มเสียดายอะ ต้องใช้คำว่าเสียดายเลยแล้วกันเสียดายตัวละครมากโอ้โหหนังเรื่องนี้คือแบบอ๋อ คงต้องทำใจทำไมวะ ทำไมอ่ะ อย่างที่บอกเลยครับผมพี่แกโหดอยู่แล้วแต่พอในหนังปุ๊บดันลดความโหดบททำให้มันลดลงตัวบทมันลดความโหดมันโดน nerf หลายๆอย่างทำให้แบบเอ้ยแม่งดูง่ายไปหมดเลยจนมันทำให้ทุกอย่างมันมีเอฟเฟกต์กับบทไปด้วยบททั้งเรื่องเลยจริงๆผมรู้สึกว่า มันแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับขอโทษด้วยนะดูเอามันมันก็ดูได้อยู่แต่พอถ้าเราจะดูจริงๆจังๆอยากจะดูให้มันเอาสนุกอ่ะมันสนุกแต่มันก็ยังไม่สนุกขนาดนั้นนะครับทุกคนอ๋อใช่ผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งครับสุดท้ายและท้ายสุดเลยนะมันมีแค่อย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่ามันพีคมากยิ่งคนที่ติดตามหนังมาเวลจะต้องรู้สึก กรี๊ดกับสิ่งนี้นั่นก็คือ end credit ของเรื่องนะครับผมนี่คือสิ่งเดียวจุดจุดเดียวที่กินขาดของทั้งเรื่องข้อหนึ่งเลยครับผม fan service แบบจัดตักจัดเต็มมากนะครับผม fan service ใครดูแล้วต้องร้องว้าวสุดยอด this is ตาชมันตาชใครที่ติดตามหนังมาเวลมานานจะต้องรู้สึกว้าวกับมันแน่นอนเอาพูดแค่นี้พอนะครับผมที่เหลือผมจะไม่พูดใครที่ยังไม่ได้ดูและอยากดูก็อยากจะดูด้วยตาตัวเองก็อย่าไปเชื่อคำรีวิวผมมากนะอยากจะบอกคือใครที่ดูรีวิวผมก็อย่าไปเชื่อมากนะครับผมเพราะว่าความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วโลกนี้มันแบบมันก็ต้องมีชอบกับไม่ชอบถ้าแม่งไปชอบอย่างเดียวเลยชอบคนเดียวเลยไม่ชอบทั้งหมดเลยคือมันก็ไม่สนุกนะมันต้องแบบฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไม่ต้องตกใจเพราะตอนเนี้ยที่ผมลงเนี่ยหนังเขาออกลงไปแล้วนะครับฉะนั้นเราก็น่าจะต้องรอลงสตรีมมิ่งเขาจะเอามาลงสตรีมมิ่งเจ้าไหนนะครับก็รอดูอ่ะกลับเข้าเรื่องกันต่อนะครับคะแนนทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ครับ Venom ภาคสองผมจะขอให้คะแนนอยู่ที่ เอาไปเลยครับ หกจุดห้า เต็มสิบพอครับ คือคนที่คาดหวังแล้วพอไปดูถ้าเขาดูแล้วรู้สึกผิดหวังเนี่ยก็ ก็เข้าใจฉะนั้นใครที่ชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าในความรู้สึกผมผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลยตั้งแต่ตอนที่ผมไปดูมาผมยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้อยู่เลยตอนนั้นที่ผมไปดูผมรู้สึกว่าไม่ โอ้ยขออนุญาตนะคาเนชพี่เอาตัวละครมาทำได้เสียของอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะผมรู้สึกว่าแบบโอ้ ทำไมวะ <laughs> มันน่าจะใช้ได้คุ้มกว่านี้ <laughs> ฉะนั้นผมคิดว่าใครที่อยากดูก็รอไปก่อนนะครับถ้าลงสตรีมมิ่งก็แล้วค่อยว่ากันเอาเป็นว่านี่ก็คือทั้งหมดของรายการรีวิวมั่วๆของเราในวันนี้นะครับกับหนังเรื่อง VENOM ภาคสองนะครับถ้าใครคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ใครคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ใครชอบหรือไม่ชอบคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ใครที่เคยดูมาแล้วยังทำความรู้สึกตอนนั้นได้อยู่หรือว่าใครชอบหรือไม่ชอบก็มาคุยกับเราได้นะครับมาคอมเมนต์กันได้เลยอยากอ่านมากนะครับก็วันนี้เราก็จะขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบวิดีโอของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ปุ่มสีแดงด้านล่างสำหรับคนที่ follow ใน YouTube และอย่าลืมไปกดติดตามทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Page ไอ จี Twitter TikTok ไป follow ให้หมดเลยนะครับและถ้ามีคลิปใหม่หรือว่าจะเป็นคลิปอะไร อยาก follow อยากตามชีวิตอยากเห็นอะไรก็คุณจะได้ไม่เหงานะครับจะได้ follow ทุกช่องทางนะครับวันนี้เราก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะมารีวิวหนังเรื่องอะไรรีวิวซีรีส์เรื่องหนังเรื่องไหนเรื่องอะไรกันต่อก็แล้วเจอกันไปละสวัสดีครับวู้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าต้องมาอัดคลิปตอนกลางคืน <laughs> ข้างบ้านเขาจะว่าไงบ้าง